สวัสดีค่ะ ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินจ้า ดูคุณสามีเขาบอกว่า เอาอ่ะอัสดามาอวดเพื่อนๆนะคะ ดูมันฝรั่งที่นางลายนะคะ
Eh sì, eh, i banfaranti a Stedago che sono, vedi?
เอ ออาอันตะกูรีอาเต
A te,
อันตะกูรีอาเต
tanti auguri a te,
ตันตะกูรีตันเต
tanti auguri a me, tanti auguri a me.
สุขสันต์วันเกิดนะคะ เมื่อตอนน่ะอ่าเช้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็มาพร้อมกินอาหารเย็นนะสุกัญญาก็ทำกับข้าวไว้ เสร็จแล้วก็ทานได้เลยค่ะคุณมาริโต happy birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะหืมหอมมากเลย
Cocon cap, cocon cap.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Qua c'è l'osso, una piccolina.
โอ้วัน take out เหรอ
No, no.
วันไหมอันนี้อ่าอ่าอ่า สุกัญญาก็ต้องเอากระดูกออกให้นางอีกนะคะสเต็ก
Come i bambini piccoli. Oh, oh, oh. Ma cos'è di vitello quello lì? Di vitello, no? Il maiale quello lì, no?
Vitello vitello โอเค อันนี้อ่ะอ่า can eat นะเนี่ย posso กว่าปัดอ่าอ่า peperoni
Peperoni? Peperoni?
ค่ะ <laughs>
Peperoni? Cos'è peperoni?
ต้องเอาอ่ะ กระดูกแค่นี้ก็เอาออกเองไม่ได้นะคะ ต้องออกให้นะคะ เราก็ต้องกินสเต็กตอนร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อย
Poi è cold, eh? Cioè, piccolina.
หืมอร่อยมากค่ะ สุกัญญาก็มีสเต็กแล้วนะอืมอยากจะกินสเต็กแบบบ้านเราอย่างนี้เลยไหมคะสุกัญญาง่ำ อืมสเต็กอร่อยมากเลยค่ะเนาะสุกัญญาก็ไม่ต้องใช้อ่ะที่ตัดเหมือนเขาหรอกสุกัญญากินแบบนี้เลยค่ะ
Ci vuole un po' di, di aceto.
บ้วนนะ
No.
บ้วนนะ บ้วนนะ
Ci vuole un po' di aceto balsamico, però no.